เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างห้องเรียนออนไลน์กันดีกว่าครับผม โดยบทนี้ครับเป็นบทที่ 1 ครับผมมาดูวิธีการปรับแต่งห้องเรียนกันครับ
หารายได้เสริมทำที่บ้าน จากทักษะส่วนตัว
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ครับวิธีการปรับแต่งห้องเรียนนะครับผมในการสร้างห้องเรียนออนไลน์กันดีกว่านะครับผมด้วยแอปฟรีที่ชื่อว่า Google classroom นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับผมใช้ iPad สอนนะครับก็ไปที่ App Store ส่วนคนไหนใช้ Android ก็ไปที่ Google Play Store ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็ Search ได้เลยคำว่า Google Classroom ครับนี่นะครับแอปจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่นะแล้วก็โหลดมาได้เลยครับถ้าไหนโหลดแล้วนะครับก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับห้องเรียนออนไลน์ที่ทำจาก Google นะครับผมข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมอย่างง่ายๆโดยเราจะส่งโค้ดไปให้เขานะครับโดยและเขาเนี่ยกรอกโค้ดลงไป และจะเข้าร่วมห้องเรียนได้เลยและในห้องเรียนครับเราสามารถกำหนดไอ้เจ้าตัวการบ้านได้กำหนด assignment ได้โดยสามารถแนบไฟล์ได้ทั้งไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอลิงก์เว็บไซต์ให้เขาไปศึกษาเพิ่มเติมทำได้หมดเลยครับผมไปดูกันนะครับผม มาแล้วครับอันนี้ก็คือ Google Classroom นั่นเองนะครับผมนะคือมันจะเชื่อมต่อกับบัญชี Gmail ของเรานะครับถ้าใครเปิดครั้งแรกเนี่ยครับเขาจะบอกว่าให้เรา sign in ด้วย Gmail เราก็ sign in ด้วย Gmail ของเราเข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับนี่นะเราจะเช็คว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น Gmail ของเราอันไหนนะครับก็จิ้มดูด้านบนตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้ เราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ครับผมใช้อีเมลอันนี้ในการตั้ง Google Classroom ขึ้นมาครับใครจะเปลี่ยนเมลอย่างไรก็ได้นะครับผมกด add another account ได้เลยนะครับผม ผมกดปิดก่อนนะครับ ต่อมาครับ ผมจะมาสร้างห้องเรียนออนไลน์กันดีกว่านะครับผมอันนี้ผมทดสอบมาแล้ว2ห้อง วิธีการคือกดบวกด้านล่างตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมครับปุ่มบวกนะครับกดลงไปได้เลย ปักเข้าไป ตรงนี้ครับดูดีๆนะครับนี่มันมีคำว่า join class กับ create class ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นครูเราก็ตั้งที่คำว่ากดที่ว่า create class นะ ส่วนถ้าเป็นนักเรียนนะครับผมจะกดที่คำว่า join class นะครับโดยที่ถ้าเป็นนักเรียนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ของเราเนี่ยให้นักเรียนเข้าไปเมื่อนักเรียนกดคำว่า join class แล้วใส่ลิงก์ของเราเข้าไปปุ๊บก็จะร่วมไปที่เข้าไปที่ห้องเรียนของเราทันทีนะครับผม เดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะพูดต่อตอนที่เราจะไปเอาโค้ดมานะครับผม กดที่คำว่า create class ได้เลยครับปั๊บเข้าไป อันนี้ครับเขาถามอะไรเรามานะครับเราก็เป็นคนไทยแท้ๆเลยนะก็กดติ๊กถูกไปเลยแล้วก็กด continue ได้เลยครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับเขาจะให้เราตั้งชื่อ class name นะครับผมนี่อันนี้นะครับ สมมุติผมตั้งเลยclass name ผมเสร็จแล้วนะครับ กดที่คำว่า create ได้เลยตรงนี้นะครับ create ปึ้ม เดี๋ยวห้องเรียนของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเอ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเนี่ยครับใช่ครับมันง่ายขนาดนี้เลยนะครับผมต่อมาครับต่อมา นี่ครับห้องเรียนมาแล้วนะครับผม ตรงข้างล่าง 3 ส่วนครับจะมีคำว่า stream ตรงนี้ stream ที่นี้ก็คือเหมือนเป็นหน้าหนึ่งครับผมไปที่รวบรวมสิ่งที่เราโพสต์ต่างๆ นานา นะครับ classwork ก็คือเป็นการกำหนดว่าเราจะให้การบ้านอะไรนักเรียนก็อยู่ตรงนี้นะครับนะซึ่ง classwork ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปสอนในเจ้าตัวคลิปต่อไปนะครับผมนะต่อมาครับ people ก็คือดูว่าใครเนี่ยมาร่วมห้องเรียนกับเราบ้างครับผมเดี๋ยวขอเริ่มจาก stream ก่อนนะครับ stream ที่นี้คืออันดับแรกตรงนี้นะครับ เราสามารถโพสต์อะไรลงไปก็ได้ครับ เหมือนเป็นการโพสต์ในเจ้าตัว Facebook ของเรานั่นแหละ สมมุตินะครับ ผมจะโพสต์บอกนักเรียนว่านี่ แล้วตรงนี้นะครับสามารถกำหนดได้ว่าจะให้นักเรียนคนไหนเนี่ยเห็นอันเจ้าตัวโพสต์นี้ก็ได้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมกด all student นะ คือคนที่เข้าอยู่ในห้องเรียนทุกคนสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับ ตรงนี้เราเลือกได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดโพสต์ได้เลยกดที่ตรงนี้นะครับผมปึ๊บหรือว่าถ้าเราต้องการแนบลิงก์ลงไป แนบรูปภาพลงไปก็กดที่ตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมจะแนบอะไรลงไปกับโพสต์ เช่น กดเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ อันนี้ก็คือมีคำว่า drive หมายความว่าเราสามารถไปเลือกไฟล์จากใน Google Drive ได้นะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยมีไฟล์รูปภาพหรือไฟล์คลิปวิดีโอที่อยู่ใน Google Drive แล้วไปเลือกจากไฟล์นั้นได้เลยครับผมอ้าวลองดูเลยครับกด Drive ปึ้ง เห็นไหมครับ คราวนี้แหละเราก็ลองดูได้เลยนะครับผม แล้วผมอยากจะแนบไฟล์วิดีโอนี้เนี่ยให้นักเรียนดูนะครับ เพื่อเป็นการให้นักเรียนปรับพื้นฐานก่อนว่า คุณจะเรียน Biology เนี่ยคุณต้องดูรู้อะไรก่อน ผมก็กดเลยครับผม เลือกไฟล์นี้ตึ้ม นี่นะครับผมไฟล์นี้ก็จะมาแล้วนะต่อมาครับไปดูต่อมานอกจากเป็นไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ นะจาก Google Drive ตรงนี้ เราก็สามารถแนบลิงก์ได้นะครับผมลิงก์ตรงนี้ก็คือเป็นลิงก์เว็บไซต์นั่นเองนะก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ย เข้าไปเว็บไซต์นี้ต่อเพื่อไปศึกษาต่อว่ามีข้อมูลอะไรดีๆเกี่ยวกับ Biology หรือเปล่าในนี้นะครับตรงนี้เราก็พิมพ์ไว้ได้เลยครับ หรือจะ Copy ลิงก์มาก็ได้นะครับ นี่ครับผมก็พิมพ์เว็บไซต์ตัวเองลงไปนะครับผม sekyoutube.com แล้วก็กด add นะครับปึ้มนะครับ ต่อมาครับเอาใหม่ครับ มีจาก Google Drive แล้วมีลิงก์ของเว็บไซต์แล้ว กดไปอีกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีคำว่า use camera ตรงนี้คือหมายความว่าเราสามารถถ่ายรูปนะหรือถ่ายคลิปนะตอนนี้เนี่ยครับ แล้วก็แนบลงไปได้เลยครับผมตรงนี้นะครับสามารถกดดูได้นะครับ นะต่อมาครับเป็นไฟล์ ในที่นี้นะครับก็คือ ถ้าใครเนี่ยยังไม่มีไฟล์ทั้งรูปภาพ หรือวิดีโอใน Google Drive เลย สามารถเลือกไฟล์ตรงนี้เนี่ยที่อยู่ในมือถือ เลือกได้เลย แล้วมันจะอัพขึ้น Google Drive ให้เราเลยครับผม สมมุติครับผมกดไฟล์นะครับผมไฟล์ แล้วผมครับก็ไปหาไฟล์ดูซิ ลองเลือกสักตัวดีกว่าครับ เอาตัวไหนดีเอ่ย เอาตัวบนเลยละกันซูเปอร์ฮีโร่ ปากเข้าไป ครับตัวนี้ก็จะทำการอัปโหลดนะครับไฟล์จากเจ้าตัว มือถือเรา อันนี้คือ 3 ไฟล์แล้วนะครับผม ต่อมามาดูตัวนี้บ้างอีกดีกว่าครับผม กดเหมือนเดิมเลยปุ๊บ นะ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ Pick Photo ครับผม Pick Photo ที่นี้ก็คือไปเป็นการเอารูปนะที่อยู่ใน เจ้าตัว มือถือของเรานะครับ อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโอก็ได้นะครับ เลือกจากในนี้เลย เลือกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะทำการอัปโหลดขึ้นเจ้าตัว Google Drive ให้เลยนะครับผม สมมุตินะผมว่าผมเลือกอะไรดีเอ่ย รูปนี้นะครับ ก็จะทำการถูกทำการอัปโหลดขึ้น Google Drive ไปทันทีเลยนะครับผม โดยมันจะเชื่อมกับเจ้าตัว Gmail ของเราที่ล็อกอินเข้ามานั่นแหละ ก็เป็น Google Drive อันนั้นครับผม ไม่ใช่ iCloud Drive นะ เห็นไหมครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราก็จะทำการโพสต์ลงไป กดจรวดได้เลยครับ โพสต์เลย ปึ้ง ครับ คราวนี้แหละครับ นักเรียนก็จะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยที่เป็นอาจารย์โพสต์อะไร พอนักเรียนเข้ามาในนี้ปุ๊บนะครับ เห็นโพสต์ปุ๊บเขาก็จะ มาทำการดูว่าอาจารย์ให้ทำอะไร แล้วเขาก็จะทำตามครับผมตรงนี้นะครับ พอเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยนักเรียนคนไหนสมมุติว่าเข้ามากดเข้ามานะครับผมปึ้ง นักเรียนกดเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเห็นเป็นไฟล์พวกนี้นะครับนะสมมุติว่านักเรียนบอกว่าเอ้ยอาจารย์บอกให้ดูคลิปนี้อ้าวเราก็กดคลิปนี้ดูซิเป็นอย่างไรเอ่ย นี่เห็นไหมครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ Google Drive ทันทีเลย แล้วก็จะเปิดคลิปนี้ขึ้นมาครับผม เอ้ยนี่คลิปอะไรครับเนี่ย อ๋อนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะไปเปิดที่ Google Drive ทันทีเลย ต่อมาครับ ต่อมา ปึ๊บ ต่อมาสมมุติว่าผมไปกดไปที่นี่บ้างดีกว่านะครับ กดไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ มันก็จะถามว่าจะไปเปิดเว็บไซต์ใช่ไหมนะครับผมนะ สามารถเลือกเปิดผ่าน Google Chrome ก็ได้ ผ่าน Safari ก็ได้ครับผม ผมลองเปิดผ่าน Google Chrome นะครับ ปึ้ง นี่เว็บไซต์ผมเสก youtube.com ก็จะวิ่งไปทันทีเลย เห็นไหมครับ นี่วิ่งเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับผม ต่อมาครับ ต่อมาย้อนกลับมาปึ๊บ นี่อันนี้เป็นรูปครับนี่นะครับกดเลยปุ๊บ เห็นไหมครับผมเป็นรูปนะที่ผมเลือกมาเป็นไฟล์มันจะอัพขึ้น Google Drive ทันทีเช่นเดียวกัน แล้วสุดท้ายครับก็เป็นรูปตัวเองนั่นเองนะครับผมเลือกจากมือถือของเราปุ๊บ นี่เห็นไหมครับผมก็ เรียกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม ถ้านักเรียนคนไหนครับนะผมบอกว่ารบกวนช่วยแนะนำตัวนักเรียนให้คอมเมนต์นักเรียนก็กดที่ตรงนี้นะครับผม กดปุ๊บแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยครับ แนะนำตัว เสกสรร พิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็กดที่เจ้าตัวจรวดได้เลยปักเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะตัวนี้เดี๋ยวผมขอย้อนหน้านี้กลับไปนะครับผมปึ๊ก เห็นไหมครับเราก็จะเห็นทันทีว่ามีคนมาคอมเมนต์แล้ว1คนครับ1 class comment นะครับผม ส่วนทางฝั่งอาจารย์ครับถ้าอยากจะแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับก็กดที่จุด3จุดตรงนี้เลย ปึ๊บลงไป แล้วกดคำว่า edit ได้เลยครับผมนี่ edit นะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นการแก้ไขตรงนี้ครับนะอย่างเช่นเราไม่อยากที่จะแนบไฟล์อันนี้ ไม่อยากแนบไฟล์เจ้าตัวรูปซูเปอร์ฮีโร่นี้เราก็ไปกดปักกากบาทได้เลยครับกดกากบาท ปักลงไป ต่อมาครับผมจะมาดูอีกส่วนหนึ่งครับก็คือคำว่า people ก่อนนะครับผมกดคำว่า people ได้เลยครับมุมล่างขวานะครับตรงนี้นะครับ people ปึ๊บ ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเชิญนักเรียนเข้ามานะครับก็มีอยู่2วิธี นะวิธีแรกก็คือเราก็เอาเจ้าตัวอีเมลเนี่ยของนักเรียนเนี่ยมาให้นักเรียนส่งอีเมลมาให้เราแล้วเราก็ทำการกดที่ตรงนี้ครับนี่กดบวกเข้าไปนะครับปึ๊บ แล้วก็เอาอีเมลของนักเรียนใส่ลงไปครับผมนี่ตัวนี้นะครับ เอาอีเมลของนักเรียนใส่ลงไปเลยนะนี่พิมพ์มาสักอันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะแนะนำให้เลยนะครับผมถ้าเราเคยติดต่อเขาแล้ว นะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ปึ๊บเราก็กด invite ได้เลยนะครับ ใครจะมีหลายเมลก็ได้นะครับผมใส่ทีเดียว50เมลเลยก็ได้เชิญทีเดียว50คนเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็กด invite ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับกด invite เลย ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนคนนี้ครับที่มีเมลนี้เนี่ยเขาก็จะได้รับอีเมล ส่งไปที่หาเมลอันนี้นะครับเพียงแค่เขากดยอมรับมันก็จะเข้ามาร่วมคลาสเรียนกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยต้องการลบนักเรียนคนนี้ออกจากห้องของเรานะเราก็กดจุด3จุดปุ๊บแล้วก็กดคำว่า remove ได้เลยครับผม remove นะครับ หรือถ้าจะเพิ่มนักเรียนคนใหม่ก็กดปุ่มบวกได้เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแรกนะครับผมต่อมาวิธีการเชิญนักเรียนวิธีที่2ก็คือเราเอาโค้ดให้แล้วนักเรียนเนี่ยไปกรอกโค้ดเองครับผม วิธีทำอย่างนี้นะครับวิธีการทำอย่างนี้นะครับผม ที่มุมบนขวาครับที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดที่ฟันเฟืองปักเข้าไป ตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปแก้ไข ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้ได้ครับตัวนี้นะครับ class name section room เปลี่ยนได้หมดเลยนะตัวนี้นะครับ class code เนี่ยแหละตรงนี้เห็นไหมครับ F3 GEFC4 นั่นแหละครับผมนะเราจะทำการ copy นะครับ ไปให้เจ้าตัวนักเรียนครับผมจดไว้ก็ได้นะครับผม F3 GC FC4 นะครับอันนี้ส่งโค้ดนี้แหละไปให้นักเรียนนะครับผมสมมติว่าผม copy เสร็จแล้วนะครับ ส่งมาให้นักเรียน เสร็จแล้วนะครับผมถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าร่วมเจ้าตัวคลาสเรียนนะครับผมวิธีการก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับผมลองทำให้ดูก่อนนะ นี่ วิธีการก็คือนักเรียนเข้ามาที่แอป Google Classroom แล้วนะครับผม แล้วกดปุ่มบวก แล้วกดคำว่า Join Class นั่นเองครับผม Join Class เสร็จปุ๊บนะครับ นักเรียนก็เอาโค้ดตัวนี้นะครับ ที่เมื่อกี้ผมให้ไปใส่ลงไปปุ๊บก็จะเข้าห้องเรียนเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็คือวิธีการเชิญนักเรียนเข้ามาร่วมคลาสเรียนของเราครับผม เห็นไหมครับ วิธีที่2นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าคลาสเรียนไปใหม่ครับผม อันนี้นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดฟันเฟืองเหมือนเดิมเลย นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ ทำการ นี่ เปลี่ยนโค้ดครับผมผมว่าบางครั้งเนี่ยครับโค้ดนี้เนี่ยไปอยู่กับใครไม่รู้ และมีคนอื่นเข้ามาหลายคนเลยไม่รู้จักนะเราจะเปลี่ยนโค้ดเปลี่ยนได้นะครับ กดที่จุด 3 จุด เราอาจจะทำการ reset class code ก็ได้ หรือ disable class code ก็คือ ไอ้เจ้าตัวโค้ดนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมห้องเรียนนี้ได้แล้วครับผมหรือ reset ก็ได้นะครับผมลองกด reset ดูซิปากลงไป เห็นไหมครับโค้ดตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมถ้าทำการ reset นะครับผม เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับในบทนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงการใช้งานปรับแต่ง Google Classroom เบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวบทต่อไปครับผมจะมาพูดถึงวิธีการกำหนดการบ้านให้กับนักเรียนครับผมซึ่งรับรองว่านักเรียนสนุกทุกคนแน่นอนครับพี่น้องท่านไหนครับดูแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ